สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Garena Free Fire สองพันยี่สิบห้า ก็มาโดดกันเลยนะครับ ลุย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 นะในเกม Garena Free Fire นะครับ วันนี้เราก็จะมาลงกันที่ที่นี่นะครับ ตึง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 มีใครลงไหมเอ่ย มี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  แต่ไม่ได้ลงตรงนี้นะ ลงตรงไหนไม่รู้ ไปไปไปลุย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 ไปกันต่อไม่รอแล้วนะ เก็บปืนเก็บปืนนะครับ อยู่ไหนอยู่ไหนนะได้ยินเสียงวิ่งกันตุบตับตุบตับตุบตับนะ มีมีหรือเปล่านะไม่มีไม่มีทางนี้ไม่มีนะ ทางนี้ทางนี้ก็ไม่มีนะ อยู่ไหนอยู่ไหน ก็ช่วงต้นเกมนะค่อยๆเล่นไปก่อนนะครับ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยโอ้โหนะอยู่ไหนอะอยู่ข้างบนนู่นนะครับ อยู่ด้านบนนู่นนะครับ เอาไงดีจะเอายังไงกับเจ้าคนนี้ดีนะจะเอายังไงดี ก็ยังไม่เอาแล้วกันนะค่อยๆเล่นไปนะทุกคน ไม่อยากจะวัดด้วยนะ ไม่อยากวัดด้วยนะ รู้สึกไม่ค่อยพร้อมนะ หาเก็บของก่อนดีกว่านะ หาเก็บของเล่นไปก่อนนะ ปล่อยไปนะ ปล่อยให้อยู่ข้างบนนั่นแหละนะ ให้ยืนเหงาอยู่ข้างบนนั่นแหละ ไม่มีใครเล่นด้วยนะ อยู่ข้างบนนะสมหน้า โอเคนะ เราอยู่ข้างล่างนะมีเพื่อนเล่นนะ วายวายอยู่ข้างบนไม่มีใครเล่นด้วย วายวายไปดีกว่านะ เราหาเล่นข้างล่างแล้วกันนะครับทุกคน หวานเจี๊ยบโซโล่นะครับ ก็สามารถทักทายพูดคุยกันได้นะครับ เราก็วิ่งเล่นวิ่งเก็บของไปเรื่อยๆนะทุกคน เอ็ก เอ็ม แปด นะ เป็น เอ็ก เอ็ม แปด กับทอมสันนะ ยังไม่มีปืนที่ชอบเลยนะทุกคน เดี๋ยวหาปืนที่ชอบเล่นประจำก่อนนะครับ ที่ชอบเล่นประจำก็จะเป็นปืนไรเฟิลนะ ไรเฟิลยิงแรงๆนะ นี่ไงได้แล้ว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  นี่ เอส เค เอส นะ เอส เค เอส ปืนไรเฟิลนะ ยิงหนักๆน่วงๆนะ เราชอบแบบหนักๆนั่นเอง เบาๆเราไม่ชอบนะเพราะเราลากหัวไม่เป็นนั่นเองนะ <laughs> อาศัยยิงหนักๆนะ อัดตัวหนักๆเลยนะทุกคน ตึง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 นะมาลุ้นไปด้วยกันนะว่าเกมนี้นะเราจะไปได้ไกลขนาดไหนนะทุกคน ก็ธรรมดานะเล่นเกมก็มีเอ่อแพ้บ้างนะไฟแพ้บ้างไฟชนะบ้างนะเป็นเรื่องธรรมดานะไม่ซีเรียสอยู่แล้วนะไม่หัวร้อนด้วยนะทุกคน ก็เล่นสบายๆชิวๆนะตามสไตล์หวานใจหวานเจี๊ยบนั่นเองนะครับ หวานเจี๊ยบคนเดิมนะครับหวานเจี๊ยบหวานใจนะครับหวานเจี๊ยบโซโล่นะครับ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะที่เข้ามารับชมนะครับกด ถูกใจนะกดติดตามนะครับ หรือว่าคอมเมนต์ได้นะคอมเมนต์พูดคุยได้นะครับ โอเคนะ ได้ปืนชาร์จเป็น แม็ก เซเว่น แล้วนะเป็น แม็ก เจ็ด นะครับ ก็จะเล่นอยู่แค่นี้นะเป็นปืนไรเฟิลนะไม่ว่าจะเป็น เอส เค เอส นะเอ่อ เอส วี ดี หรือว่าเอ่อเหลือสองก่อนนะสองบนมีเปล่านะลงไปแล้วมั้งนะ น่าจะโดดลงไปแล้วหรือเปล่านะไม่แน่ใจนะทุกคนหรือว่า เอ ซี แปดสิบ นะครับ ก็แล้วก็ Woodpecker นะก็ปืนก็จะเล่นอยู่ประมาณนี้นะ ก็จะ สับยิงประมาณนี้เพราะว่าเออเล่นไม่ค่อยเป็นนะเล่นไม่เก่งด้วยนะ เออลากหัวไม่เก่งเหมือนคนคนอื่นเขาก็นะยิงกัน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 ขอเล่นด้วยขอเล่นด้วยได้ไหมนะตัวเองเขาเล่นด้วยนะ เล่นอะไรกันนะเขาอยากเล่นด้วยนะขอเล่นด้วยได้ไหมนะยิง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 แต่โอเคนะหัวแตกไปเลยทีเดียวนะ ไปหลอกล่อเขาว่าขอเล่นด้วยที่ไหนได้นะ ไปใส่เขาหัวแตกนะโอ้ขอโทษขออภัยด้วยนะครับเป็นแค่เกมนะทุกคน ก็มันเป็นเกมนะ เกมก็ต้องเล่นกันไปนะเพื่อความบันเทิงเพื่อความสนุกสนานนั่นเองนะครับ ลุยลุยมันเข้าไปตับที่ยังหัวใจของเรายังมีนะร้องก็ไม่ค่อยจะถูกนะ ไปไปไปนะเล่นต่อเล่นต่อไม่รอแล้วนะครับ <coughs> ก็ขอบคุณมากๆเลยนะที่เข้ามารับอุ้ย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 โอ้โหไอวอลเกือบไม่ทันเลยนะ อยู่ไหนอะอยู่ข้างบนอีกแล้วนะ โอ้โหนะตรงบนนี่ยังอยู่นะทุกคน เดี๋ยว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 เราจะต้องอ่าจัดการนะจัดการตัวที่อยู่ข้างบนนี้นะแอบลอยจังเลยนะเดี๋ยวหา หาที่ดีๆหน่อยนะ เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวจะแอบลอยตัวด้านบนนี้นะ แหม พอขึ้นไปอยู่ที่สูงเดี๋ยววิ่งวนก่อนนะ วนไปหาที่เล่น จะแอบลอยนะแอบลอยเราใช่ไหมนะเดี๋ยวเรา จะไปหาที่เล่นนะ มุมนี้ไม่รู้จะยิงได้หรือเปล่านะทุกคน มุมนี้โอเคมุมนี้น่าจะยิงได้นะทุกคน อืมรู้สึกว่าเหมือนมีมีตัวใกล้นะ ใจเย็นนะ ใจเย็นเดี๋ยวโผล่ออกไปยิงแล้วโดน ตัวอื่นลอยขึ้นมานะไม่คุ้มนะเหมือนมีตัวใกล้นะอยู่ตรงนี้นะอยู่ตรงแถวแถวเนี้ย ได้ยินเสียงนะ อยู่แถวเนี้ยอยู่ตรงเนี้ยนะทุกคนนะอยู่นั่นไงนั่นไงนั่นไง โอ้ โอ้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 เอาไงเอาไง เอาไงเอาไงเอาไง เอาระเบิดดีไหม ระเบิดดีไหมระเบิดดีไหม เอาเอาเอานะต่างคนต่างดักนะ โอ้ย ระเบิดเราไม่มีนะ โอเคนะไม่เป็นไรนะกระโดดลงไปแล้วนะไม่รู้อยู่ไหนด้วยโอ้อยู่ใต้อยู่ใต้นะวิ่งออกมาแล้วนี่ไง โอ้โหนะลุ้นมากเลยเดี๋ยวนะแตกนะสวยนะสวยนะเรายังเก็บของไม่ได้นะเก็บของเดี๋ยวตัวข้างบนนู่นอ่าลอยเรานะ เดี๋ยวเราเอาไงดีตั้งไอวอลดีกว่ามั้งตั้งไอวอลเก็บของตรงนี้ก่อนนะ เอ้ยมีปัญหาอยู่กับตัวบนนะตัวด้านบนนู้นนะเน่ตั้งไอวอลเก็บของแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราจะหามุมนะหามุมใส่ตัวด้านบนนะ มุมนี้น่าจะใส่ได้นะทุกคน มุมนี้นะมุมนี้นะ โอเคเดี๋ยวหาก่อนนะอยู่ไหมอยู่ไหมอยู่ไหมอ๋ออยู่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  ยังอยู่นะยังอยู่นะโอเคนะ สับยิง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 โอ้สวยแตกแล้วนะโอเคครับนี่เรียบร้อยนะเสร็จเราจนได้นะ สามคิวนะสามคิว หวานเจี๊ยบกันเลยทีเดียวนะสำหรับตรงนี้นะไปดีกว่านะวงไปแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวเราก็วิ่งเข้าวงกันดีกว่านะครับ ดูที่ตู้ก่อนนะ เผื่อมีอะไร ของแต่งปืนนะแล้วก็เอ่อพวก เอ่อยานะ ยาใหญ่ยาฟรีนั่นเองนะครับ ไปไปลุยลุยลุย เดี๋ยวไปเข้าวงกันนะครับแต่วงไม่ไกลนะไม่เป็นไรนะ วงอยู่เนี่ยโอ้โห วงแรงนะเนี่ย ก็ เล่นไม่เก่งเล่นไม่ตึงนะกว่าจะได้แชมป์แต่ละครั้งนี้ก็ ยากยากลำบากพอสมควรนะแต่คนอื่นเขาไม่ยากนะเพราะเขาเล่นเป็นนะเล่นเก่งนะส่วนเราเล่นเอ่อเอ่อมีใครนะ <laughs> นี่มีคนเปิดตาล่าเราด้วยนะทุกคน อ๋อมาหรือเปล่านะเปิดตาล่าใส่เราด้วยนะมาจี้มาจี้มาจี้ มาหรือเปล่ามาหรือเปล่า เหมือนจะมานะ มาไหมอ่ะ มาไหมมาไหมนะดักเรานะ ที่เปิดตาล่านี่ดักเรานะ มีตัวอยู่ด้านหลังเราด้วยนะทุกคน เนี่ยนะมีตัวด้านหลังเรา แล้วก็มีตัวดักเราด้วยนะ ตรงขวามือมีรถนะเดี๋ยวเรา ไปเอารถดีกว่ามั้งขับรถไปดีกว่าไหม นู่นนะรถจอดอยู่นู่นนะ เอาไงดีนะเดี๋ยวให้ตัวที่ดักเราไปก่อนนะเดี๋ยวเราวิ่งไปขึ้นรถเดี๋ยวเราโดนตัวที่เปิดตาล่าใส่เรา ยิงนะ ไปดีกว่านะเอารถดีกว่านะรถขับเข้าวงไปเลยดีกว่าเนาะ ไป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 นะเอารถขับเข้าวงดีกว่านะทุกคนเพื่อความปลอดภัยนะ เอาตัวรอดเป็นยอดดีนะเราต้องเอาตัวรอดไปก่อนนะ เดี๋ยวจอดข้างหน้านี้แล้วกัน จอดเล่นแถวนี้ก่อนก็ได้นะขอบวงพอดีนะเอา กระโดดขึ้นนั่งเฉย เอายังไงเอายังไง ก็มาลุ้นกันนะลุ้นกันว่าจะเอ่อ ไปถึงไหนนะไปได้ไกลขนาดไหนนะ ไปเล่นข้างหน้านู้นดีกว่านะทุกคน หวังว่าจะไม่มีใครเห็นนะ ตึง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  ก็เล่นเรื่อยๆนะ เล่นเรื่อยๆนะสามคิว สบายสบายสไตล์หวานเจี๊ยบนะครับหวานเจี๊ยบโซโล่นะครับ หวานเจี๊ยบเกมเมอร์ เหลือหนึ่งหนึ่งแล้วนะทุกคน ไม่รู้ด้วยว่าอยู่ที่ไหนนะ วิ่งไปเรื่อยๆนะ อยู่ฝั่งนู้นหรือเปล่านะไม่แน่ใจนะ อยู่นี่นะอยู่นี่นะเห็นแล้ว
<laughs>